สวัสดีครับ สวัสดี สำหรับคลิปนี้พี่ๆน้องๆหลายๆท่านก็ คงยังไม่เคย อ่าเห็นจริงๆจังๆสักทีกับการขับรถแมคโครของเหลาน้อยนะ นี่ครับผม นี่ฮะอาจารย์ตอนนี้เทรนเนอร์นี่คุมคุมเข้มเลยครับเทรนเนอร์คุมเข้มเลย นะ นี่เป็นการปลุกปั้น
ต้องให้เป็นต้องให้เป็น
เอ่อเป็นการปลุกปั้นนะ อันนี้เด็กสร้างเลย นี่ครับ เหลาน้อยครับนี่มีเขย่าบุ้งกีด้วย <laughs> ต้อง
แล้วแล้ว เป็นแล้วเริ่มเป็นแล้ว
ต้องให้เปิดประตูไว้ครับรอฟังคำสั่งครับ นี่ครับผม นี่แหละครับถ้า ถ้าคนสอนไม่หวงวิชา ลูกศิษย์ก็เป็นเร็วนะพี่น้องนะ มีอาจารย์ดี นะครับ ตอนนี้ก็ให้ตักใส่รถเสียตั้มครับ เสียตั้มนี่ก็เพื่อนจานเหลาเลยนะ นี่ฮะ ดูแบบดูแบบเต็มๆเลยนะ ฝีมือการขุดของเหลาน้อยครับ นี่ครับผม และนี่ก็อยู่กับช่องชูลูกอีสานครับผม
ครับฝากเลยนะครับ
นี่ฮะชูลูกอีสานนะ ถ้าใครอยากเห็นจานชูไลฟ์สดก็รีบๆเข้ามาติดตามเด้อ ใกล้จะได้ไลฟ์สดแล้วจานชู มีฮาแน่นอนครับมีฮาแน่นอน ดูการตักดินของเหลาก่อน สุดยอดครับสุดยอดนี่ มีการมีการกวาดหน้าดินมาก่อนด้วยนะ <laughs>
บอกว่า
เออ เนี่ย นี่ครับ อุ้มขึ้นมาแล้วก็ค่อยเหวี่ยงมาฮะ นี่เป็นเป็นการสอนเทคนิคของจันชูเด้อ นี่โอ้ถ้าผมได้เรียนวิชาจากจันชูนี่ผมก็คงจะเก่งอยู่มั้งเนี่ย <laughs> จานออสไม่สอนผมเลยอยู่ด้วยกันมานี่เออจานออสนี่ นี่ครับ ค่อยๆเรียนเรียนรู้ไปครับเรียนพักลักจำนะ นี่ถ้าได้ไม่เต็มอุ้มก็ปล่อยมือฮะปล่อยมือ มีโยกด้วยครับ มีโยกแขนด้วยโอ้ฝีมือฝีมือ เราน้อยฝีมือเลยทีนี้
ข้างหลังข้างหลัง วางข้างหลังให้ได้
เออนี่แหละวางตรงนี้แหละเออ ดึงแขนกลับดึงบูมเข้ามา โอ้
ดันนะ
โอ้นี่ใส่อย่างสวยเลยครับนี่ นี่หรือว่าใส่ดินสวยนะอย่างเงี้ยนะ เวลาเราไปเทนี่ คนที่เห็นใส่ดินอย่างนี้เขาเขามองว่าใส่ดินเยอะ เนี่ย
มีหลายอย่าง
ครับ
ใส่ไปข้างหน้ายาวๆเลยเยอะ
แต่พอพอคนที่เก่งๆแล้วก็จะมีวาง วางไปข้างหน้าด้วย นี่ฮะ โอ้เป็นไงครับทีนี้ฝีมือฝีมือครับฝีมือ
นี่ครับ
ฝีมือแล้วเหลาฝีมือแล้ว นี่มีมีเขย่าบุ้งกีบอกด้วย นี่ <laughs> เป็นไงล่ะครับลูกศิษย์อาจารย์ชู โอ้สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวผมจะเอารถมาใส่กับเหลาน้อยนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเราจะตักใส่รถผมเต็มไวไหม นะครับมาดูเหลาตักใส่ล็อกกี้เรามั่งฮะ มาดูว่า จะใช้เวลา ไปกี่นาทีนะในการตัก ต่อคันของเหลานะครับ เรามาดูกันเอารถผมนี่แหละเป็นข้อพิสูจน์เลย ว่าฝีมือเหลาพัฒนาขึ้นไปถึงไหนแล้ว เริ่มตั้งแต่สามนาที อ่าห้าสิบวินะฮะเมื่อกี้ เอาฮะตอนนี้เวลาก็เริ่มเดินแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะบอกนะถ้าครบหนึ่งนาทีผมก็จะบอกพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นะครับ เราจะมาดูกันว่าเราจะใช้เวลาตักนานแค่ไหน อ่านี่ครับ มาดูกันมาดูกัน ก็ ตักวันละเล็กละน้อยวันสักใส่วันละสองคันสามคันเดี๋ยวก็เก่งเองครับ เดี๋ยวผมต้องมาเรียนวิชาแล้วนี่ ต้องมาเป็นลูกศิษย์อาจารย์เหลาดีกว่า <laughs>
ได้เหลาถูก
อืมนี่ฮะ ตอนนี้ก็เป็นเหลาน้อยอยู่อีกหน่อยก็จะเป็นอาจารย์เหลาแล้วครับ อืม
เหลาใหญ่
โดยถ่ายทอดวิชาจากอาจารย์ชูนะ นี่ครับ นี่นะ ตอนนี้ก็ผ่านไปหนึ่งนาทีแล้วครับผ่านไปหนึ่งนาทีแล้วครับผม อ่า ช้าไม่เป็นไรครับขอแค่ ตักใส่รถเต็มไว้ก่อน นะ เดี๋ยวการแต่ง slope แต่งอะไรนี่เดี๋ยวจารย์ชูเป็นคนแต่งเองครับ โอ้ดูดินมันสไลด์ลงตรงนู้นนะ อ่าตอนนี้ก็ สองนาทีผ่านไปครับพี่น้องครับ <laughs> ผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะ เราตักดินใส่รถต่อหนึ่งคันนะครับ อ่า ก็ถือว่าไม่เร็วครับถือว่าไม่เร็ว ถือว่า ฝีมือดีขึ้นเยอะครับฝีมือดีขึ้นเยอะ นี่ก็พาพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี มาดูการตักดินใส่รถของเหลาแบบ คือให้เห็นให้รู้เลยว่าเป็นเหลาขับนะครับ ให้รู้กันเลยว่าเป็นเหลาขับ ไม่ใช่น้องนนท์นะไม่ใช่จานชูไม่ใช่จานโอนี่ ให้รู้ว่าว่าเป็นเหลาน้อยเลย นี่ครับ อันนี้รถไม่ได้ช้านะครับ <laughs> คนช้า <laughs> เนื่องจากว่ามือใหม่ฮะมือใหม่หัดขับ เป็นการปลูกปั้นฮะเป็นการปลูกปั้นส่งเสริมนะให้มีวิชาติดตัว นะครับ เผื่อเก่งขึ้นมาแล้วมีคนมาจ้างไปขับ ค่าแรงมันก็จะสูงขึ้นนะครับในการทำงานนะฮะ โดยที่เราไม่ต้อง เป็นออยเลอร์ไปตลอดชีวิตนะ ถ้า เรารู้จักเรียนรู้นะครับ จากเด็กนักเรียนมันก็ต้องเป็นครูจนได้เลยเนาะ ไม่มีใครที่จะ ไม่เป็นอะไรนะมันต้องเป็นให้ได้ถ้าเราเรียนรู้นี่ อย่างน้อยๆ เราก็ต้องมีวิชาติดตัวล่ะ เอาละครับ น่าจะพอแล้วครับนี่ โอเคครับผม อันนี้ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ต้องแบบยกนิ้วให้เหลาไปเลยนะฮะพี่น้องนี่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณเหลาน้อยที่ตักใส่รถแบบเต็มๆนะฮะ ขออนุญาตจบคลิปนะครับสวัสดีครับ